สวัสดีครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องกุ๊กเบสคาร์นะครับผมวันนี้กุ๊กมีรถดีมานำเสนอหนึ่งคันนะครับผมนั่นคือ HYUNDAI H หนึ่ง สองจุดห้า Limited ปี สองพันสิบห้า นะครับผมรุ่นนี้จะผลิตผลิตแค่ สามร้อย คันนะครับในประเทศไทยนะครับผมความพิเศษของมันคืออะไรก็คือสีขาวนะครับผมแล้วก็กระจังหน้าโครเมียมนะครับผมไฟหน้า multi-reflector ขนาดใหญ่นะครับผมมาพร้อมกระจกมองข้างพร้อมไฟเลี้ยวนะครับผมเดี๋ยวพาแล้วก็เป็นล้อแม็กอัลลอยขอบ สิบเจ็ด นะครับลายพิเศษจากโรงงานซึ่งเป็นตัว limited ถึงจะมีถึงจะถึงจะได้ลายนี้นะครับผม ครับผมแล้วเดี๋ยวก็จะพาดูรอบๆคันนะครับ ครับผมเดี๋ยวผมจะพามาชมภายในนะครับ ครับผมสำหรับรุ่น Limited เนี่ยภายในก็จะไม่เหมือนคนอื่นนะครับภายในเขาจะเป็นสีเทานะครับ อ่าเป็นเบาะหนังสีเทานะครับผม ออปชั่นก็เหมือน รุ่นก่อนๆนะครับผมก็คือแต่ว่าตัวนี้จะเพิ่มเติมในส่วนของเอ่อพับกระจกไฟฟ้าเข้ามานะครับผมแล้วก็มี พวงมาลัยมีคุยเอ่อพวงพวงมาลัย multifunction นะครับผม หน้าจอ เจ้าของเก่าเขาก็จะเปลี่ยนมาเป็น Android Touchscreen นะครับผมนะครับผมระบบ ส่วนเรื่องระบบแอร์ตัวนี้ก็จะเป็น manual นะครับผมปรับมือนะครับผมแล้วก็จะมีช่องเสียบ เอ่อเนี่ยครับ เอ ยู เอ็กซ์ ยู เอส บี แล้วก็ iPod นะครับผมเนี่ยครับ เดี๋ยวผมพาชมภายในนะครับ ครับ เบาะหนังสะอาดนะครับไม่มีขาดนะครับผมเนี่ยครับ คันนี้เป็นสิบเอ็ดที่นั่งนะครับผม มีแถวสองแถวสามและแถวสี่นะครับผม แต่ว่าถ้า ถ้าจริงๆแล้วเนี่ยไอ้ไอ้เบาะเนี่ยตรงที่วางแก้วเนี่ยมันพับขึ้นมาได้นะครับผมถ้ามีเด็กน้อยนั่งได้คนหนึ่งบรรทุกเต็มเต็มก็จะได้ประมาณสิบสองที่นั่งนะครับ เนี่ยครับ มีจอกลางครับจอบน ครับผม เดี๋ยวพามาดูในส่วนของ ฝาท้ายนะครับ เนี่ยครับ เปิดดูภายในนะครับ นี่ครับ กว้างขวางครับ นั่งโดยสารสบายเลยครับ ครับเดี๋ยวเราผมจะพามาดูภายนอกนะครับ ครับผมสำหรับลูกค้าท่านไหนที่สนใจรถคันนี้นะครับติดต่อมาได้นะครับที่เบอร์ ศูนย์ เก้า แปด ห้า สาม ห้า สาม เจ็ด แปด เก้า วันนี้กุ๊กขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ